กำลังทำอะไรครับนี่
ว่างนางเบิงก็เจ้าสอนกุ้งครับ
โอ้ ตุ้งครับตอนนี้เขากำลังพิธีการนะครับนี่
หาเหยื่อหาเหยื่อ
หาเหยื่อครับหา
เกี่ยว คุยกันไว้ครับ
เอา เหยื่อครับเหยื่อลงไปในเหยื่อ
แต่มันพ่อหรอวะ
ได้บาทละสอง
ว่ากินได้ได้รุ่นนี้
เงี้ย กุ้งเป็นแต่กล้วยเสียบอีหลี บ่มีใครใส่กุ้ง
แผนก
เหยื่อเบิด
เป็นไงก็ทุ่ง
มันกินแล้วมันก็ค่ายครับ
เออนี่ครับ ตัวเบลเริ่มเลยครับ
เรียบร้อยไอ้
ปลาควา
มาครับ ได้ปลาควาครับ ผมเลยปลาผมเลยปลาควาครับ ผมเลยปลาควาครับเห็นไหมครับ
ปล่อยวันนี้ดิคนละเป้าหมายไอ้เวียนข่อยไอ้
ผมเลยปลาควาครับ
โอ้
ตึกกูว่าอยู่มันก็ดึงตึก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 
โอ้ยเราก็
ดึงบักแข้งเนาะ
กดเอาไงมึงกดเอาไง
ตัวนี้ครับเด้อปลดปลดปลดทุ่ง
ตัวนี้ครับเด้อวันนี้
อย่าได้มาปะอันนี้ได้อะไรครับ
ปลาบูครับ ปลาบูใหญ่ครับปลาบูนี่ไหนได้คือผมครับตัวนี้ ปล่อยมันจะกลัว
นี่
นับหนึ่งนับหนึ่ง
นี่
นับหนึ่งครับมือนี้
เอาลงอีกเอาลงอีกเย็นเย็น
เรียบร้อย เฮ้ยโต๊ะขึ้นมาเดี๋ยววะ มาโชว์มาโชว์ยังมาโชว์
มันก็ยางลงมาตัวนู้น
บื้อ
พี่ใส่แท้ ใส่ครับใส่ครับ โอ้โหหูแหลกเลยบ่นี่
แม่นครับ
โชว์แน่ตัวสูงสูง
หูแหลกเลย
สูงสูงแม่งสูงเออจังหน่อยเออ
หูแหลกที่ยังมาแต่สะพาน
แก้วแก้ว
บัวเดี๋ยว
ขาดอีหลีตัวใหญ่อีหลี
ทุ่งไปย้อนในตัว
ย้อนมาได้นี่โล
นี่ยังของแท้วะ
โอ้แม่งตัวโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้ทุ่งเลยสามเหรอวะ
ทำบ่ได้ซ้ำตัวนั้นนอนบ่หลับหรอก
ส่งขาด
แก่มือครับแก่มืออันนี้ถือมาปุ๊บดีดปุ๊บดุดได้เลยครับนั่น นี่ครับ
ต้มแล้วได้ต้มแล้วเฮา
เขียวโอ้ตัวนี้ตัวนี้ ไล่ทำทายอยู่
คืองูอ่ะ
คือบอกงูกินรสจังครับ
ย่างตุ่มน้ำครับตุ่มน้ำเอาปลาเลยครับ
And action.
นี่ครับผลงานของครับ ในสมัยครับเหลือเพื่อครับ ผู้ละโต
มีปูน
เออพ่อพ่อพ่อ ใส่ปลาลงหม้อครับ
นี่
ก็ปลาคอหันกูว่าปลาหลดปลาหลา
ชั่วปลานะชั่วปลานะ
จูมันลงแล้วต้องจูมันลงอย่าพ่นมันเลย เอาหางเอาหยังมันลง
นี่ เนี่ย
เอาเงี้ยเหมือนเนาะ ทำหุ้งได้ป่ะนี่
เพิ่ม ตำบักหุ่ง กินกับ เอียงดอก ต้มปลาหลาด
บอกเขาว่าปีนะรถแก้ขึ้นมานี่ได้นี่ เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งอยู่กัน
เขาบอกเกี่ยวเขาเลยไปไหม
ส่วนที่ เขาเอาอยู่ว่าข้างหลังนี่ไหมหัวมือไกลมือ
เป็นตะเคียดเขียวเลยอะ
นี่เนี่ยที่เหลืองนี่เนี่ย
กินเบิดทุกคนหรอบ่
ชิมปลาแดกบ้าน
ที่ปลาแดก เอาเร็ว
ไป
จัก
สีแล้ว
เนี่ยก็เรื่องจริง
อะไรกันนั่น ก็เป็นแบบ
ตำเลยตำเลยกินเลย
เข้าปากบ่
อันนี้ยังครับนี่
ไข่ปลาหลาดครับ
นี่
ตำหูคือจางสอง
มาทานบ่มาทานบ่
มาทานครับ
มันคือยังกินคนเดียวโหดเนาะน้ำแตกกัน
โอ้ปานเด้อ
มาแจกโรงพยาบาล
บ่แล้วพ่อ
<laughs>